โจทย์ในวันนี้ที่พี่หยิบมานะครับจะเป็นโจทย์ MWIT นะครับนะของรุ่น สามสิบห้า นะฮะซึ่งโจทย์วันนี้เนี่ยจะเป็นเลขยกกำลัง ซึ่งแนวนี้นะฮะเป็นแนวที่สามารถออกได้ออกซ้ำได้แต่อาจจะเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะฮะเพราะมันเป็นแนวที่พี่ว่า คือถ้าเกิดว่าน้องคิดได้อะ ตัวเนี้ยนะฮะถ้าเกิดว่าหนูรู้ลำดับความคิดของมันเนี่ยมันได้คำตอบแน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหนูไปผิดทางนะหลงทางนะโอ้อันนี้เนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับอ่าอยากได้ครับ k ที่ต่ำที่สุดอะนะครับที่ทำให้ root a เป็นจำนวนเต็ม ถอด root เลยไหม ไม่เอาไม่ทำเราจัดรูปก่อนลูก ตัวเนี้ยเราเจอแบบนี้เราต้องจัดรูปกันก่อนลูกข้อนี้ใช้สมบัติเลขยกกำลังเต็มๆเลยค่ะทุกคนจ๋าเวลาหนูไปเจอแบบนี้เนี่ยนะครับน้องครับ นะ ฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังจับทำอะไรกันนะลบกันโดยเอาเลขชี้กำลังของตัวเศษลบออกด้วยเลขชี้กำลังของตัวส่วนถูกต้องไหมใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นตัวนี้หนูจะได้ครับสองกำลังสี่หารด้วยสองกำลังสองก็คือสองกำลังสี่ลบสอง สองกำลังสี่ลบสองก็จะได้สองกำลังสองจริงไหม